สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขับเองถ่ายเอง ไปหน้าไก่ครับวันนี้ <laughs> ไปหน้าไก่ครับไปหน้าไก่ ถ้ารอดโตไปหน้าไก่ครับ หน้าปัง ไปซอยพี่น้องครับมันนี้ อ่า รถใหญ่มันลงแล้วหน้าลม ผมก็มามักรถไถตอนเฒ่าเนาะ ผู้ใดก็หัวขวนเหมือนบ้านเหมือนเมือง มันจะเอาแห้งใสมาสู่มันวะ ว่าบ่ย่านแล้วว่าซั่นเนาะ แต่หกสิบเขายังต่อยอยู่น้ำมวย คือมันต้องออกกำลังอยู่เรื่อยๆมันก็บ่อันนี้หรอกครับ ขั้น ขั้นว่าเจ้าของเฒ่าเจ้าของแก่แล้วหงอย บ่เฮ็ดหยังเลยน่ะนั่นน่ะมันอ่อนเพลียอีหลี อันนี้เฮาต้องตื่นขึ้นเฮาก็ แกงแขนแกงขาฟิตร่างกายแล้ว เล่นของหนักเลยล่ะครับ ผู้คนบอกว่าจะเฮ็ดงานหนักหลายเพิ่นว่า มันก็บ่ได้เฮ็ดซุมื้อมันเฮ็ดแต่เสาร์อาทิตย์ ย่านแต่แซงกันตั้งหนาหมดแล้วรถ พ่วงข้างเขาเจ้ามากกัน กับรถปิกอัพมาทั้งหนากันนะ แล้วรถเทรลเลอร์มันก็กว้างเนาะครับ ล้อมันนะ ถ้าแต่ท้ายมันไป จูบมอเตอร์ไซค์เขาทั้งหนาพอแห้งเลย ล้อมันกว้างครับเทรลเลอร์ก็ได้ กว้างก็รถปิกอัพ เอาคือรถปิกอัพก็ได้ครับพวกล้อโตเนี่ย รถปิกอัพมันแคบ เพราะเขาขยายล้อ ขยายช่วงมันออกมา เบิ่งความแห้งแล้ง ถ่ายทำสามสิบ ธันวา เก้านาฬิกากว่าๆ ทางไปหน้าก็มีแต่คอนกรีตดอก ทางไปนา มันมีแต่อันดินดานตัวแถวนี้ครับเขาเจ้าจกออก ขายดิน ฤดูกาลมันก็สิแห้งแล้งอยู่ประมาณมันสิบ่มีฝนอยู่ประมาณ ประมาณสี่เดือนนะครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภา อ่าที่แน่ๆก็คือประมาณ ครึ่งเดือน สิบห้าพฤศจิกามันยังมีฝนตกอยู่ ธันวามกราคมพา มันที่ปลอดฝนอยู่ประมาณ ธันวามกราคมพาประมาณนี้แหละครับ กับประมาณสามเดือนครึ่ง ถ้าอยู่ยังบ่ทันมีรถแซงมาทางหน้า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งกำมังครับข้างบนครับ เขื่อนจุฬาภรณ์ครับทุ่งกำมังครับ อ่ามีคนไล่